ห่วยก็อยากลองๆเบิ่งอยู่ว่ากันสิปานนั้นน่ะก็ได้ อืม
ร้องพอร้องแกเสียแกเสีย
ให้พ่อไปแก้เชื่อบ่ ฮะ
ถอดเสียออกเลย
ไปลองๆมึงก่อนนะ อืม
อู
เป็นจังได้คิดเป็นจังได
เออเออเอาแบบนี้ก็ได้
แม่นบ่
เอ
แบบนี้ได้บ่
เดี๋ยวถ้ามันเห็นผล
อืม
จังถอดมาเลย
อ่า
<laughs> เอาเด้อ
อืม
ลูกสิตั้งนะโมเด้อเด้บัด
เออ
พนมมือขึ้นแม่นี่ คาถามต้องสองคนใส่กันนี่พ่อก็พนมมือขึ้น
คือกันแม่นบ่
แม่น
เอา
เออมือนี่ก็ คนมามองยังไง ไม่เห็น บ่น่าเสียเลยขนาดพูดใหญ่ๆผมเนี่ยบ่เห็น
โอ้มันบ่เห็นอีหลีแล้วเด้บัด
เสียงคืออยู่ใกล้ๆอยู่ใต้ศาสตร์ทั้งจังไหนก็ได้
มึง เห็นบ่เห็นบ่เห็นกูบ่
กูงึด กูงึดเนี่ยบ่เห็นแล้ว เสียแล้วไปพ่อบาดนี่
เชื่อแล้วบ่
พอเสียผู้ลูกไป บ่เห็นอีหลีเด้
บ่เห็นคักๆมันบ่
บ่แล้ว
เชื่ออยู่
คือว่าเขาในบ้านลองเบิ่ง
เดี๋ยวพ่อมสิไปเบิ่งก่อน ไปเบิ่งก่อนนะ
ไปเลยมองไหนคนหลายๆยางพารถ
เออ
เสย
อืม
แต่ว่า คันเขาไปพุ่น พาเขามาบ่ต้องใส่เด้อคันเห็นคนหลายๆแก้ทิมเลย
อืม อืม
มันนี่มันเห็นพาเขามาลอยลงลงลงไปเด้
อืม
แหม ไม่บ่เห็นอีหลีวะ อย่าไปไกลเลยเด้อ เขาแค่ในบ้านก็พอแล้ว มือรุ่นยังไปไหม ได้ยินเสียงไปไกลแล้วเว้ย
เอาอุ้ยตา คือบ่ใส่เสื้อผ้านั่นน่ะ
จ้างมึงก็บ่เห็นกูดอก
อู้จ่าตาอีหลีตา
จ้างเขาก็บ่เห็นกู
บ่เห็นจังได้เสื้อผ้าบ่ใส่น่ะ
มันแม่นอีหลีบ่อีนาง
แม่น
ข้าฉันพอสิแล่นพุ่นเด้อ
ไปอุ้ย อุ้ย คือจังได้
แน่นอน
บักเทศ
เอา เออมาแล้วอุ้ยคนหายตัวได้ <laughs> แน่นอนเนาะเอา ไปหาลักเอาหยังก็คือว่าเอาสิ้นเอาไข่พอได้มาซอยจุเนี้ยเอามาหยังไม่คอน
กูจะมาฟาดหัว อยากผิวสวยผิวงาม อย่าสุลืมใช้สบู่วิหารากลูตาไทโอน ใช้แล้วผิวงามพองใส อย่าลืมใส่เด้อ <laughs>